สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงปู่แผ้วนะครับ ผลปัญโญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนฐานะมหาเศรษฐีนะครับ ปี 65 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ หลังเป็นฤาษีนะครับผม นะครับ หลวงปู่แผ้วก็ท่านก็เป็นหลานของท่านพระอาจารย์นำนะครับ ก็เป็นศิษย์สายเขาอ้อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับว่าอันนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ความพิเศษขององค์นี้ก็คือหน้ากากทองคำแล้วก็โค้ดหมายเลข 1 นะครับ โค้ดหมายเลข 1 เลยนะฮะ เหรียญหน้ากากทองคำนี้จะสร้างแค่ 20 เหรียญนะครับ สร้างแค่ 20 เหรียญนะครับ นะครับ ก็นี่เป็นเหรียญที่ 1 นะครับ เหรียญเรียกภาษานะ ถ้าในคนเล่นก็เบอร์ 1 นี่คือหัวเรือเลยนะฮะ หัวเรือของเหรียญนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนเหมือนมีชีวิตจริงเลยนะครับผม นะครับ เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำหมายเลข 1 นะครับผม โค้ดนัมเบอร์หมายเลข 1 นะครับ หลวงปู่แผ้วผลปัญโญ รุ่นเลื่อนฐานะมหาเศรษฐี 65 นะครับ พิธีใหญ่นะครับ พิธีใหญ่ที่สุดของหลวงปู่แผ้วเลยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ